ข่าวกิจกรรมวันบวร เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันบวรของหมู่บ้านราชธานีอโศก ซึ่งอยู่ในช่วงของโรงเรียนปิดเทอม ชาวคุ้มตะวันออก คุ้มตะวันตก คุ้มอาคารบวร คุ้มเฟสหนึ่ง คุ้มเฟสสอง ต่างก็ร่วมกันโฮมแฮง โดยแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มสีถึงห้าสีดังนี้ กลุ่มสีแดง ไปที่ถนนข้าวเหนียว หรือถนนเส้นคำกลางช่วยกันไดหญ้ารอบๆต้นพริก ต้นมะละกอ กลุ่มสีม่วง ไปที่สวนไวพลัง ช่วยกันปลูกบุกขนาดเล็กลงแปลง และบุกขนาดกลาง เพาะชำใส่ถุงเพื่อที่จะปลูกในเดือนเมษายนนี้ กลุ่มสีส้ม ไปสวนสองห้าห้า ช่วยกันปลูกมะละกอจำนวนสองร้อยต้น กลุ่มสีชมพู ไปที่สวนริมมูลช่วยกันปลูกมันเทศ และกลุ่มสีเหลือง ไปสวนริมมูลเช่นกัน ช่วยกันขุดมันเทศ ทุกกลุ่มสีนี้ก็จะมีท่านสมณะ ท่านสิกขมาศมาให้กำลังใจอยู่เสมอๆ บรรยากาศในวันนั้นก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความสามัคคี ความยินดีเต็มใจตั้งใจ หมู่กลุ่มทำอย่างไรก็ตามนั้น เข้าใจในความสำคัญในความสำคัญ เกื้อกูลเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนั่นก็คือ สาราณียธรรมหก พุทธพจน์เจ็ด ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สุดท้ายท่านสมณะสิกขมาศก็ได้เติมเต็มให้ธรรมะว่า การทำงานต้องมีสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ ต้องพบกับผู้รู้หรือครูก็จะเกิดปัญญาได้ ต่อมาหากพบข้อสงสัยต่างๆ ก็ถามครูจนกระทั่งหายข้อสงสัย ก็จะเกิดปัญญาโลกุตระ ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกๆคนต่างก็ได้รับทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ไม่มากก็น้อยแตกต่างกันไปค่ะ
ข่าวประชุมชุมชน ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ มีการประชุมชุมชนเพื่อแจ้งข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆในชุมชน ให้ชาวชุมชนได้รับทราบร่วมกัน รวมทั้งให้ชาวชุมชนได้มีส่วนร่วมเสนอความคิดเห็นในการบริหารชุมชนในทุกๆด้าน ร่วมกับคณะกรรมการชุมชน จากการประชุม มีการรายงานความเคลื่อนไหวในด้านต่างๆของชุมชนที่สำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านการใช้พลังงานในชุมชน โดยสมณะถักบุญอาจินตปุญโญ ได้กล่าวถึงการใช้พลังงานในชุมชนทั้งน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และแนวทางประหยัดพลังงาน ซึ่งตอนนี้โรงครัวได้นำหน้าไปก่อนหน่วยงานอื่น โดยการใช้เตาฟืนแทนเตาแก๊สได้มากจุดขึ้น
ค่าใช้จ่ายของน้ำมันจะแพงกว่าไฟฟ้าสามลูกสามสามเท่าครับ
สอง สถานการณ์โรงปุ๋ยพลังชีวิตก่อนงานปลุกเสก
มันจะลำบาก ตอนนี้ก็เลยย้ายมาข้างนอกแล้วก็แยกไปโซนเป็นรถเล็กรถใหญ่ นะคะ อ๋อช่วงนี้เราก็สรุปรวบรวมหับต่างๆ แล้วเราแจ้งเขาไปนะคะ ว่าช่วงนี้เราจะมีการขายปุ๋ยรถเฉพาะหับนะคะ จะราคาจะต่างจาก ลูกค้าทั่วไป คือพวกนี้คือพวกตัวแทนจำหน่าย ที่จะเอาไปขายต่ออีก อีกทีหนึ่งเราก็จะจัดให้เขาช่วงนี้ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนา เป็นช่วงขายช่วงที่จะลดราคาให้หับ นะคะ คือราคาปกติของเขา ซึ่งเขาจำหน่ายมันจะราคาสูงกว่านี้ ว่าลดพิเศษก็คือลดต่ำลงมาจากเดิม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ราคากลับไปเท่าเดิม
สาม มาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ในขณะที่เชื้อโควิดกำลังระบาด บ้านราชยังรักษาแชมป์ได้อยู่ มีผู้ป่วยติดโควิดเพียงหนึ่งคน แต่เราก็จะไม่ประมาท ยังคงมีมาตรการเข้ม สี่ สุขภาพพ่อครู รายงานโดยท่านสมณะแสนดินภูมิพุทโธ
ทีมสุขภาพที่ดูแลพ่อครูเนี่ยก็มีทีมปัจฉาแล้วก็มีหมอแผนปัจจุบันหลายคนเช่นหมอวีรพงศ์ หมอโตก็ช่วยดูอยู่ หมอ สุรินทร์อย่างเงี้ย หมอก้อง หมอขวัญอยู่เนี่ยลูกหลานชาวโสกเราเนี่ย
ด้านการศึกษา ผอ.โอวาทวารีสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก รายงาน จะมีการเปิดรับสมัครเข้าค่ายดูตัวนักเรียนชั้นม หนึ่ง ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้ มีกำหนดเปิดเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเรื่องที่ หก ตามด้วยการรายงานของฐานงานน้องใหม่บ้านราชเมืองเรือช็อปโดยอาดินาโคตรบุญอริยะ
ขายสินค้า ทางออนไลน์นะคะเขาก็จะสั่งเข้ามานะ
สรุปปิดท้ายเรื่องการเตรียมงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธโดยท่านสมณะเดินดินติคาวิโรค่ะ
แต่ยุคนี้มันเป็นยุค ยุคที่อายุหกสิบเจ็ดสิบกันแล้วอะนะ มันก็ไม่ควรไปทรมานอะไรเท่าไหร่หรอกอย่างนั้นก็ อาตมาคิดว่าประโยชน์ที่สำคัญก็คือเพิ่มพูนสมาธิฐิซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็จัดให้มันเหมาะสมกับพวกเรา
ข่าวความเคลื่อนไหวของกระท่อมปันสุขบ้านราช งานสร้างอาหารเป็นหัวใจสำคัญ เป็นความเข้มแข็งที่มั่นคงยั่งยืนของชุมชนค่ะ จากสโลกธรรมของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่ให้ไว้ในงานเพื่อฟ้าดิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ว่า คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ เพื่อให้ชาวอโศกได้เห็นความสำคัญของการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารลงมือช่วยกันทำกสิกรรมไร้สารพิษ ทำให้มากจนเหลือ แจกจ่ายแบ่งปันแก่คนทั่วไปได้ ในต้นปี หกห้า นี้ ที่บ้านราชมีถนนปันสุขสองสาย ปลูกพืชผักให้พี่น้องชาวบ้านเก็บกินเองได้ แต่ที่กระท่อมปันสุขที่เคยมีมาก่อนหน้านั้น พืชผักต่างๆก็ไม่ได้น้อยลงเลย ในแต่ละวันเรายังคงมีผักหลากหลายชนิดจากสวนต่างๆในชุมชนไปวางไว้บริการฟรี ผักแต่ละอย่างที่พี่น้องชาวบ้านราชจิตอาสาได้นำไปวางไว้ที่กระท่อมปันสุข สดๆ ใหม่ๆ ทั้งผักที่กินได้เป็นผักสด และเป็นผักที่นำไปปรุงเป็นอาหาร เช่น มะเขือเทศ แมงลัก ผักบุ้ง กะเพรา ถั่วพุ่ม และผักอื่นๆหลายอย่างค่ะ เป็นความสุขของผู้คนละแวกใกล้บ้านราชและผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาที่สามารถเก็บพืชผักได้เองที่ถนนปันสุข แล้วก็ไปหยิบผักที่กระท่อมปันสุขได้ แม้ว่าบ้านราชจะมีร้านค้า คือบ้านราชเมืองเรือช็อปออนไลน์ ที่ขายผักสารพัดอย่าง แต่พวกเราก็ไม่เคยลืมกระท่อมปันสุข ชาวบ้านราชยังคงเก็บผักไปวางไว้แจกให้ผู้คนได้กินกันฟรีๆค่ะ
เมื่อที่รินไหลหยด หลั่งลงราดรถแผ่นดิน ผองชนได้อาศัยใช้กิน ไม่สิ้นเรี่ยวแรงแบ่งปัน ผลิต
ข่าว รวมพลังทลายกองปุ๋ย โรงปุ๋ยพลังชีวิต
อ๋อครับก็คือที่มาที่ไปตัวนี้ก็คือตอนนี้เราจะพยายามส่งฮับของเรานะครับเพราะว่า เอ่อเราจะขายในช่วงสงกรานต์เนี่ยในราคาพิเศษ ก็เลยตอนนี้เร่งระดมส่งตามฮับต่างๆนะครับเพื่อ เขาจะไปขายในช่วงวันที่เก้าถึงที่สิบห้าเนี่ยช่วงไอ้สงกรานต์ของทุกปีที่พวกเราลดราคากันคราวนี้ช่วงนี้จากจากช่วงนี้ไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยประมาณสิบวันเนี่ย สิบกว่าวันนิดหน่อยนะครับเราพยายามส่งฮับให้ได้มากที่สุด ก็เลยต้องระดมกำลังพวกเรา <laughs> มานาทั้งอะไรเนี่ยมาช่วยกันเพื่อจะได้ส่งฮับต่างๆได้ทันมันจะได้กำลังช่วงสงกรานต์เนี่ยมันจะได้ไม่หนักพวกเราเกินไปเพราะเราเฉลี่ย ออกไปตามฮับต่างๆ ก็จะมีจริงๆฝ่ายขายคุณรัตดาเนี่ยก็จะเป็นหลักโดยตรงทางอภพลไทยก็จะช่วยเรื่องนี้เรื่องการดูแลการขึ้นการอะไรพวกนี้กับอาลองนินช่วยกันนะครับก็จะมีฝ่ายอรัตดาเป็นคนประสานงานตามฮับต่างๆรวมทั้งคุณทิวเมฆ ที่เป็นคนบริหารแล้วก็คอยดูว่าตรงไหนยังไงฮับไหนจะเอาก่อนเอาหลังอะไรเงี้ยครับก็มีการนัดคิวกัน
ก็ตอนนี้นะคะก็เริ่ม เริ่มปีใหม่ของการขายปุ๋ย ขายปุ๋ยอริยะนะคะขายปุ๋ยขาดทุน ก็ปีนี้เราก็ได้ขยายมาที่เต็นท์ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันแคบ แล้วฝ่ายผลิตเขาก็ต้องผลิต ตลอดนะคะฝ่ายผลิตก็ต้องผลิตตลอดทีนี้ที่ทางมันแคบถ้าเราเอารถหกล้อสิบล้อ เข้าไปข้างใน ไอ้จราจรมันก็ติดขัดมันไม่สะดวก แต่ แต่ปีนี้เราก็ขยายออกมาเต็นท์ก็อากาศก็ดี นะคะกว้างขวาง ก็รู้สึกว่า คือปีนี้ จะมีคนตอบรับเรื่องปุ๋ยเยอะเราก็ผลิตให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ นะคะวันหนึ่งประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ตันต่อวัน แต่ก็บอกว่าไม่พอ <laughs> เพราะว่าที่เรากองกองเนี่ย เราคิดว่าเราจะขายไว้ช่วงช่วงสิบสามถึงสิบห้าเมษา แต่วันช่วงนี้พอฝ่ายผลิตผลิตไม่พอ ก็เลยต้องมารื้อกอง นะคะเพื่อที่จะจะจะจำหน่ายให้กับ ลูกขายนะคะให้ลูกขายก่อน ล่วงหน้าเพราะว่าถ้ามาเดือนเมษาเลยเนี่ย เอ่อมันจะแออัดมากเกินไปทั้งรถสิบล้อหกล้อและรถพ่วง ส่วนมากเมษาเนี่ยที่เราขายกันส่วนมากก็คือมีรถไอ้ ปิกอัพ ปิกอัพนี้จะเยอะมากเลย นะคะ ทีนี้เราก็ ตัดไปเสียว่าเออรถหกล้อรถสิบล้อ นะรถพ่วงก็ให้มาช่วงนี้ ถ้าเป็นเครือข่ายนะคะเราขายเฉพาะเครือข่ายก่อนแต่ถ้าเราเปิดจริงเนี่ยเราจะเปิดวันที่เก้าถึง สิบห้านะคะวันวันวันที่เก้าถึงสิบห้า
หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด
หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ